ขอให้ลูกถูกหวยด้วยเถอะเราฝันว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
ฮะ
249534เลขนี้เลยใช่ไหมเลขนี้เลย
นายงมงายแล้วแฮม
เลขที่ออก 8
เฮ้ยไม่ต้องมาทำไข่สือเลย
อะไร
ลอตเตอรี่เราอยู่ไหน เฮ้ยมันแปลกๆนะเพื่อนหายไปไหนกันหมดเนี่ยหรือว่าวันนี้วันหยุดเฮ้ยไม่ใช่นี่วันนี้วันศุกร์แสดงว่าเรามาถึงคนแรกอ๋อง่วงนอน เฮ้ย ตอนเราตรงนี้จะเป็นไรไหม ไม่สบายหรอกงีบสักหน่อยดีกว่า รอนะเพื่อน
เพื่อนหายไปไหนกันหมดเนี่ย นึกว่ามาสายซะอีกสรุปมาคนแรกเหรอ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยสิงโตเฮ้ย ตรงไหนอ่ะ เอาต้นไม้นี่แล้วกัน อยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้แฮมกลเหรอตกใจนึกว่าสิงโตกลอย่างกับสิงโตคำรามเลยอ่ะไปปลุกดีกว่า
เออ
แฮม ตื่น เฮ้ย ปลุกไม่ตื่นใช่ไหม เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
เอ้ย เออ
ปลุกไม่ตื่นดีนะ
โอ้
เฮ้ยนั่นมันแฮมกับฮาริสนี่หว่าคุยอะไรกันน่ะ แอบฟังหน่อยดิ
อาลิสนี่นายจะฆ่าเราปะเนี่ยโอ้คนเขากำลังฝันอยู่เลย
อ้าวก็ปลุกไม่ตื่นเนี่ย ฝันว่าอะไร
ฝันเห็นปลาดิ
ปลาอะไร
ปลาทอง
ว่ายน้ำอยู่หรือตายแล้ว
ว่ายน้ำอยู่ดิ
น้ำจืดหรือน้ำเค็ม
โอ้โหปลาที่ไหนว่ายน้ำเค็มล่ะปลาทองอ่ะน้ำจืด
แล้วมันมองมาที่นายไหม
มองนะ
โอ้ย
อะไรมันคืออะไร
ไม่รู้
เพื่อ
เสียงอะไร
ไก่เหรอ โรงเรียนนี้มีไก่ด้วยเหรอ
เลย เฮ้ยถึงเราจะไม่รู้แต่เราก็มีสิ่งที่ทำให้รู้ได้นะ
คือ
นี่ไง
โอ้หนังสือนิทานกล่อมเด็กใช่ไหม
ไม่ใช่ดินี่ไงเห็นไหมพยากรณ์สภาพอากาศเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ฝันพยากรณ์
อ๋อ เออแล้วมันดียังไงมันช่วยอะไร
หนังสือเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ไงว่าสิ่งที่ฝันอะมันหมายถึงยังไง
โอ้
ฝันถึงปลาใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเคปลาเป็นหมวดหมู่อยู่ในสัตว์น้ำซึ่งมันว่ายอยู่ในน้ำ
อืม
หายใจทางเหงือกปลามีอยู่หลายสายพันธุ์
อืม
ซึ่งอาจจะว่ายอยู่ในน้ำเค็มหรือน้ำจืดก็ได้ครับ
อ๋อขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะคะทั้งชีวิตนี้ไม่เคยรู้เลยค่ะว่าปลามันอยู่ในน้ำแล้วหายใจทางเหงือกค่ะ
ยินดีจ้ะ
ทุย เล่นอะไรของนายเนี่ยฮาริส
อ่ะเอาจริงแล้วนะปลาเป็นสัตว์มงคลตามความเชื่อคือถ้านายฝันเห็นปลานายจะมีโชคนะนายต้องเสี่ยงดวงแล้วแหละ
เฮ้ยจริงดิ
จริงอันนี้ของจริง
เฮ้ยเราจะรวยแล้วเหรอเนี่ย
ทำไมแฮมเชื่อคนง่ายจังเนี่ย
ใช่ เนี่ยใบเนี่ยมันเป็นเลขมงคลนะแต่นายดวงดีแล้วเลยอยากขายให้นายอ่ะ
เฮ้ยฮาริส นายเล่นหวยด้วยเหรอ
มันไม่ใช่หวยมันคือลอตเตอรี่นายจำใส่หัวไว้
เอ้ยให้ด้วย อ๋อ100ใช่ไหมเอาไป100
เลขเด็ด120ครับ120
โอ้ อ่ะ120ก็120
Thank you ไปซื้อขนมกันไหมเราหิวละ
เอองั้นก็ไปซื้อขนมกัน
โดนหลอกตั้งแต่ค่าหวยแล้วแฮม อุ้ย โอ้ยพี่ระวังหน่อยดิพี่ตรงนี้มีคนนะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ใช่พี่ทางนี้
ขอโทษครับขอโทษ
ทางนี้พี่
ขอโทษครับซื้อลอตเตอรี่ไปเป็นค่าทำแผลไหมครับ
ไม่เอาครับพี่ไม่เอาขายคนอื่นนะพี่
โอเค โอเคโอเคให้ไงขอโทษ
ผมว่า โอ้ย พี่
ครับ
หันหลังนะแล้วพี่เดินไปนะพี่
อ๋อ โอเค
ไม่ต้องมาแล้วพี่
โอ้ย เต็มเต็มเลย
ยังไม่หายเจ็บเลยตั้งแต่เมื่อวาน
เป็นไร
เพราะคนขายหวยอะดิโอ้โหเล่นซะช้ำเลย
อะไรเขาขายหวยแต่ตัวเองเจ็บ
โดนใจองค์เทพสีตาเนี่ยมันโดนใจองค์เทพสีตาเนี่ยมันโดนใจ
เข้าใจ
อาการถ้าจะหนักน่าดู
ร้อนแล้วแหละ
เฮ้ยอะไรนี่ คนเรากำลังจะรวย เนี่ยเดี๋ยววันนี้ลอตเตอรี่ออกด้วยตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้3 โมงเฮ้ย
เฮ้ย 3 โมงแล้วเหรอเฮ้ยไปเลยออกไปเลยลุกไปเลยเราจะดูหวยไหนดูดิองค์เทพ4 ตา5ตา6ตา7ตา8
เอาไว้ปะ
9ตาเนี่ยมาโดนใจบอกเลย86ครับ86ต้องมาครับเลขสวยงามๆได้
มา สองเลขท้ายได้นะ
รางวัลเลขท้าย2ตัวเลขที่ออก8
แน่นอน เฮ้ยถูกทางครับจังหวะนี้ก็ลุ้นแค่ตัวเดียวมาแล้ว
มา
5
โอ้ย
เปลี่ยนเป็นเลข6
ถูกปะ
อะไร
ถูกหวยหรือถูกกินอ่ะ
มันเปลี่ยนเป็นเลข 6 อ่ะ
มันแค่ตัวเดียวเองอะ
แต่ว่าไปฝันของแฮมมันก็บอกเลขไม่ใช่เหรอ
ฮะยังไงอ่ะ
ก็ปลาก็เลข8ไง แล้วนายฝันเห็นปลากี่ตัว
5 ตัวมั้ง
นั่นไง 8 5ไงก็เลขที่หวยออกไง
แทนที่นายจะบอกตั้งแต่แรก
ก็เราลืมอ่ะขอโทษที
งั้นนายลองไปบนต้นไม้ใหญ่หลังเลยดูดิ
เฮ้ย
กระทำเทศบูปีป่ะ
ไม่ใช่อันนี้ของจริงนายต้องเอาธูปไปไหว้
อุ้ยแล้วมีผีตะเคียนไหม
ไม่มี
ไม่มีผีตานีก็ไม่มี
ท่านศักดิ์สิทธิ์อย่าพูดเล่น
โอ้ย
อุ้ยเอาแล้วแล้วต้องเอาน้ำแดงไปด้วยไหม
ไม่
เอาแป้งอ่ะแป้งไหมไปถูต้นไม้เผื่อมีเลข
นายเอาแค่ธูปไปอ่ะนี่ธูป
อุ้ยทูบแล้วได้ทูบแล้ว โอ้
ไฟแช็กด้วย
โอ้พร้อมด้วยไฟแช็กด้วย
เตรียมพร้อม
นายไปบนท่านนะแล้วท่านจะบอกนายทางฝัน
เฮ้ยโอเคไปขอบใจมากไปอาริสไปเถอะไปเป็นเพื่อนกันเร็ว
โอ้ มา
โอ้ย ขอให้ลูกถูกหวยด้วยเถอะสาธุถ้าลูกถูกหวยลูกจะมาบนด้วยการเต้นอมจงรวย
ศักดิ์สิทธิ์ดีนะ
กว่าจะหายเจ็บแล้วได้กินอะไรแบบนี้เจ็บแล้วกินอะไรไม่ลงเลย อร่อยมาก
อร่อย
เฮ้ยพวกนาย
ฮะ
เมื่อคืนเนี้ยเราฝันว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
ฮะ
เลข6ตัวเลยนะปกติเราไม่เคยฝันด้วย
ไม่เคยฝันจริงอ่ะ
ถ้าเห็นชัดขนาดนี้ต้องจัดหนักแล้ว
ซื้อเป็นชุด10ใบ
นายซื้ออะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยของอย่างนี้ถ้าศรัทธามันถึงจะเกิดผลถ้าไม่ศรัทธาก็อย่าไปขัดศรัทธาเพื่อน
แล้วว่านายงมงายแล้วแฮม
นายจะขัดโชคขัดลาภเราใช่ไหมนายพูดอย่างเงี้ย นายก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกับเราใช่ไหมอลิส
แค่แล้ว
เราจะเอาเงินไปคนละกี่บาท
30 ล้าน
นึกว่า30 บาทดีมากดีมากไปไปไปลุก ไม่ต้องเอาเว้ย30 บาท ไปไปไปเอาเงิน
งั้นขอให้นายโชคดีแล้วกัน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
คนขายหวยไงไปซื้อป่ะล่ะนายเพิ่งฝันเห็นเองอะเลข6
หรอ
ตัวเผื่อเขามี
เนาะคิดงั้นเหมือนกันไป
ไป
รวย หวยหวยหวยเฮ้ย
รางวัลไหมครับรางวัลไหมครับ
ไปไปไป โอ้พี่ครับพี่ครับหัน
ซื้อหวยเนี่ย
มาทางนี้หน่อยครับหันมาทางนี้
เอาเลขอะไรดีครับ
เอาไม่พี่หันมาทางนี้ครับพี่หันมาทางนี้พี่หัน
พี่
พี่
เอาลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับพี่ครับทางนี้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 ครับ
พี่ นี่ทางนี้พี่
อยู่นี่ครับ
โอ้พี่
ทางนี้ครับพี่ทางนี้
โอ้ยจะได้ซื้อกันไหมเนี่ย
มาทางนี้เหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทางนี้ครับพี่
ทางไหน
พี่
ทางนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละ
อ๋อ
โอเค
ตรงนี้แหละ
อ๋อโอเคครับเอาเลือกเลยครับ
โอเค มา เลือก
เลือกเลยเลือกเลยครับ
เลขไหนดีบ้างครับพี่
หนูชอบเลขไหนก็ล่ะ
ผมอยากได้เป็นชุดใหญ่ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ก็ต้องนี่เลย
60 ล้าน 60 ล้าน
รางวัลที่หนึ่งน้องลองดูเลยนะ 60 ล้าน
นี่แหละเลขนี้ฝันผม 249534
เฮ้ย
เลขนี้เลยใช่ไหม
เลขนี้เลย
ตกลงเอาเลขนี้นะ
ที่เราฝันเห็นเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเนี่ย
60 ล้าน
โอเคครับ
800 บาท
เราจ่ายเอง
เดี๋ยวนะว่าแต่มันเนี่ยมันหลุดอ่ะเอาไปให้หมดเลยได้ไหมอ่ะ รวยพรุ่งนี้รวยแล้วครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
นะครับเก็บไว้อะดีเราอุ่นใจถ้าเราไม่ถูกอันนี้เราก็ถูกอันอื่น
ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะพี่
ทั้งหมดนี่2,000ครับผม
2,000ใช่ไหมเฮ้ยคนตาบอดอ่ะเขาไม่รู้หรอกเอาแบงค์อะไรให้ก็รู้
เขาไม่รู้หรอก
เอาแบงค์
2 แบงค์550หวานเจี๊ยบ
นี่ครับ
2,000ครับโอเคโชคดีโชคดีขอให้ถูกรางวัล
เป็นไงเห็นไหม
เขาไม่รู้
ก็เขาไม่รู้ไงก็หวานหมูเราเลยดิ
2,000เหลือ500โอ้
รวย
ไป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 
โอ้ยเจ็บอะ โอ้ย ทุ่มหมดตัวเงินไม่มีกินข้าวเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกเพื่ออนาคตที่แสนสดใสที่กำลังรอเราอยู่เราอดทนได้อยู่แล้วแหละ
อือหือ
โอ้
สุขภาพดีวันนี้
มีสลัดด้วย
มีตุลาเราขอกินด้วยดิ
แฮมนายจะมาขอเรากินทุกวันไม่ได้นะ
เอ้ยคำเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
ไม่อะนายขอทุกวันเลย
โอ้ขี้งกอ่ะ เอา เฮ้ยฮาริสเราขอกินบ้างดีเอาหลบทำไมไม่ต้องหลบหรอก
อร่อยนะ โอ้
งั้นนี่เลยใบนี้เลยนี่ นี่อะ เราให้เลยรางวัลที่สอง เนี่ยเราให้เลยเอาเนี่ยมาแลกกับไก่
เราไม่อยากได้นะ
อร่อยอ่ะ นายเชื่อเราดิฝันที่เราเห็นอะยังไงมันก็ต้องถูกแน่นอน
เชื่อก็ได้
ดีมากเพื่อน
30 ล้าน
ฝันว่าถูกหวยอ่ะตำราว่าจะเสียเงินทองจากการพนันนะ
ปากไม่เป็นสิริมงคลนะ Yes โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บวันนี้หวยออกแล้วสินะ ถ้าจะให้ไปดูไลฟ์นี่มันก็เสียเวลาเพราะฉะนั้นนี่เลยเปิดดูครับเช็คเลขในนี้เลยไวกว่าเยอะอันแรกก่อนเลยนะ7 8 5 6 5 7 <gasps> เอาไม่เป็นไรใบนี้ไม่ถูกไม่เป็นไร
7 8 3 0 4 1ไม่ถูกแล้ว7 1 4 5 เฮ้ย 6 5 7ไม่ถูกแล้ว
ใบสุดท้ายนี่แหละเลขนี้แหละที่เราฝันเห็นมั่นใจมากอันนี้ถูก 100% 2 4 9 5 3 4มีอะไรผิดพลาดเปล่า2 4 9 5 3 4 2 4 9 5 3 4 2 4 9มาไม่ถูกเลยทั้งใบอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ใบสุดท้ายนี่6 1 7 5 0 2เฮ้ยถูกเท่าไหร่200,000 200,000เฮ้ยอีกใบหนึ่งอยู่ไหนอะมันสองใบโห อยู่กับ5 ลิตรนี่ตายแล้วต้องรีบไปเอาค่าเข้ามันไม่ถึง200,000เลยไปแล้วไปแล้ว ฮาริสฮาริสโอ้ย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 
อะไรอะ อะไร
เฮ้ยไม่ต้องมาทำไข่สือเลย
อะไร
ลอตเตอรี่เราอยู่ไหน
คือยังไง
ใบลอตเตอรี่เราอยู่ไหนเนี่ยใบที่เราแกะให้นายอ่ะเราถูกรางวัลเนี่ยได้รางวัลที่สอง
ไหน ฮะไม่เชื่อเราไม่เชื่อ
กดหน่อย
อะไร อ่ะไม่มีฝั่งนี้ไม่มี
ค้นเลย ไม่ใช่แหละ
ไม่มี
นายเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนบอกมา
มันหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วมันตกหายไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย นี่มีอะไรปะเนี่ยขดของหดเป็นเต่าเลยเฮ้ยโอ้โห
ไม่มี
ซ่อนไว้ นี่มันถูกรางวัลที่2เนี่ยเราได้เงินตั้ง200,000
แล้วนายจะไปเลยเหรอ
ใช่ก็เอาไปเลยสิ
เอ้าอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เออเดี๋ยวค่าไก่
เอ้าแล้ว 200,000เราที่นายบอกคนละครึ่งอ่ะ
เออเดี๋ยวเราให้ทีหลัง
เอ้า
เอาไป20 บาทพอ
อะไรอ่ะ
เอาของเรา20 บาทพอ
อะไรเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ถูกหวยนายแก้บนหรือยัง
ไม่แก้แล้วไม่ต้องไม่โกงไม่แก้หรอก
เอ้าเฮ้ย
เกี่ยวเลย นายหลงเชื่อไปมั่วซั่ว
เอ้า ตัวเองก็เชื่อเนาะ
อะไร
ไม่มีใครใช่ไหม วันนี้ลูกมาแก้บนลูกจะมาเต้นตามที่สัญญาไว้เริ่มเลยองค์เทพสันตาน้ำเจริญใจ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  What the f
เป็นอะไรของนายเนี่ย
ยังไงเนี่ยเรื่อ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 ยแปะ
อะไร
เฮ้ยหยุดล้อได้แล้ว
แล้วที่นายบอกเราว่าจะแบ่งคนละครึ่งกับเราอะ200,000ของเราอะ
เออใช่เราก็อุตส่าห์แนะนำนายให้ไปบนนะแบ่งเราได้ดิแบ่งด้วยแบ่งด้วยเราอุตส่าห์แนะนำนาย
แบ่งด้วยแบ่งด้วยแบ่งด้วย 200,000
ด้วยแบ่งด้วย
เฮ้ย รู้แล้วแบ่งก็ได้ ฮะ เฮ้ย
อะไร อะไร
ทำไม
นี่มันปี2564นี่
ฮะ อันนึงอย่าเพิ่ง เฮ้ย
จริงด้วย
จริงด้วย นายโดนหลอกขายลอตเตอรี่เก่าเหรอแบบนี้มันขึ้นเงินไม่ได้นะ
โดนหลอก
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่พรุ่งนี้รวยครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย
รวยพรุ่งนี้
นั่นไงพ่อค้าที่โกง
พูดอะไร ลุง
เฮ้ย
วันนี้แหละ
ไม่
มันไอเด็กสองคนนั้นนี่ที่มันซื้อลอตเตอรี่แล้วเอาเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
ไป
ซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็ยังเป็นของเก่าของปลอมอีกคนตาบอดก็ตาบอดปลอมไม่ส่งมาซื้อแล้วลอตเตอรี่เนี่ยไม่เอาแล้ว สู้
Action ยิบยิบทำไม
ว่ายน้ำอยู่หรือตายแล้ว
ว่ายน้ำ
น้ำจืดหรือน้ำเค็ม <laughs> น้ำจืดหรือน้ำเค็ม
โอ้ยปลาที่ไหนอยู่น้ำเค็ม ปลาทองที่ไหนว่ายน้ำเค็ม
ปลาเป็นสัตว์น้ำอะปลาว่ายอยู่ในน้ำ
คุณนาย เล่นอะไรของคุณนาย ถุย ต้องเอาแป้งไปไหมไปถูเผื่อมีเลขอยู่บนต้นไม้
ให้ไปบนท่านนะ แล้วท่านน่ะ แล้วท่านน่ะ
ไม่โดนมันไกลไปครับ มันดูไม่แรงเลยแล้วตัวนั้นต้องกระเด็นพร้อมกับไม้สามลองดูนะ เออนั่นแหละ ฮาริส
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ